สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีวันที่ 18
วันที่18ก็วันที่18
วันนี้เราจะพามาดู
พามาดู
ต้นพริกมาเห็นไหม <laughs> มันงอกแล้ว รอดอยู่หนึ่งสองสามอันต้นบะเขือ อันนั้นก็ต้นบะเขือ นี่มีต้นนี้ก็งอกแล้ว มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่บักพริกสี่ต้นที่รอด บะเขือมีหนึ่งมีสองมี คุณอีกต้นหนึ่งสาม ได้ดอกไม้มาใหม่งามบ่ งามบ่ เป็นจมาดใหญ่ๆ นี่ดอกไม้ อันนี้อัน เอาเข้ามาในบ้านมากะ เด้อันนี้ต้นกุหลาบมันแตกยอดละ อันนั้นต้น โอ้ย อันนี้คุณลูกชายกินยังวะ ต้นมะนาว เรมอน
ต้นดักหาม
นี่มันงอกเลย
เขาเรียกว่าต้นดักหาม
อันนี้ต้นอัน ส้ม ส้มเช้งบอกว่าส้มเอียงว่าอัน หน่วยใหญ่ๆสีอันเนื้อข้างในมันเป็นสีชมพูเนี่ย อันนี้ นี่บะเขือต้นนี้ ที่รอดอย่างสมบูรณ์แบบ กำลังไอเอตนี้ นี้ทำ สิเฮ็ดกากหมู แคบหมู แม่นกากหมู ต้มมันหนังหมูสิเฮ็ดแคบหมู แช่ช่องฟรีซไว้โดนเลยยังบ่ได้อันนี้ต้มใส่เกลือ อันนี้ต้มไว้แล้ว ลาบ ใส่หน่อไม้ ลาบหมูใส่หน่อไม้ อันเบิร์ดทำอะไรลูก
เจอแกะ
ดูป๊าป๊าสิเนี่ยป๊าป๊าเอา
ตอนนี้กล้วยตอนนี้ครับ
ทำไมป๊าป๊าเอาเสื้อผ้ามาพาดไว้นี่เนี่ย เมื่อยเด้
นานถึง5
เนาะ
ชั่วโมง
อันเสื้อล่าสัตว์เรา
5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง
เอามาพาดไว้นี่แหละเงินไหลวะ
5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
สเคต
5 ชั่วโมง 5
มาถึงเมื่อวานนี้ มาถึงบ้านเมื่อวานนี้ แล้วมาเก็บของเดี๋ยวอีพับผ้า ซักผ้าไว้ไม่ได้ตาก บัดนั้นเราสิพาออกไปย่างเล่นข้างนอก มื้อนี้แดดดีเสี่ยว เอาต้นไม้ไปฝากย่าจากต้น กินข้าวแล้วล่ะ โอเค ป๊าป๊าไป hunting ป๊าป๊าไปล่าสัตว์อยู่ ป๊าป๊าไป hunting
โต๊ะโต๊ะ
มาสิมากินข้าวตะบานนี้
แม่เหม็นกลิ่นอะไรอ่ะ
มันกินอะไร
มันกลิ่นเหมือนขี้เลย
โอ้ย กินเหมือนโพงเหมือนขี้อะไรเดี๋ยวแม่เอาใบมะกรูดใส่ จะได้หายเหม็น ใบมะกรูดอยู่เลย เดี๋ยว แม่เอาใบมะกรูดใส่ก่อน ตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูด ต้ม ลืมเอาใบมะกรูดใส่ ดับกลิ่น ต้มให้มันเปื่อยแล้วค่อยเอา มาหั่นจั่งซี้แล้วค่อยเอาไปแช่น้ำส้มสายชู แล้วก็เอาไปตากให้มันแห้งแล้วก็มาทอดเป็นแคบหมู ตะไคร้แช่แข็ง
มันเหม็นอะไรอ่ะ มันเหม็นอะไรอ่ะ
เห็นอะไรล่ะลูก
มันเหม็นอะเหม็นเหมือนขี้เลย แรงมากเลย
อันเบิร์ดเหม็นหนังหมู โอเคเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
เหม็น แทม ถ่ายวีดีโอตอนกินข้าว
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนแล้วก็
เดี๋ยวไปถามป๊าป๊าด้วยนะ
โอเคมีข้าวเหนียว
เดี๋ยวเหมือนไปถามป๊า
มี
เดี๋ยวเหมือนไปถามป๊าป๊าว่าป๊า ว่าแม่
ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนสมปลาแซลมอนไหม
เดี๋ยวเหมือนไป
ซื้อผมปลาแซลมอนน้ำเพลิน
เดี๋ยวเหมือนไปถามป๊าป๊าว่าแม่กิน อาหารแล้วดูโทรศัพท์
โอ้ยแม่ไม่นี่หรอกลูก จุ๊บ เดี๋ยวพาไปบ้านย่าเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วไปบ้านย่าจะถ่ายให้ดูอีกที จะไปอู้พากันไปเดินเล่นอะใส่แจ็คก้าก่อน
อะไร แม่จะใส่ถุงเท้า
เอ้าแล้วถุงเท้าหนูอยู่ไหนอะ แม่เอาออกมาให้แล้วไม่ใช่หรอ มันร่วงไปไหน นี่เอาดอกไม้ไปฝากย่าไป อันเบิด หิมะเริ่มละลายแล้วแต่ว่ามันก็ หิมะเริ่มละลายแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะตกมาใหม่เมื่อวานนี้ฝนตกมันก็เลยละลาย เดี๋ยวก็จะตกมาใหม่ ออกมา ไปแล้วไปบ้านปู่กับย่ากัน ลินล่า น้องลินล่ากับแม่ ออกมาเดินเล่น เปื้อนน้ำเลย หิมะละลายมันก็เลยกลายเป็นน้ำ ถนนแฉะ ย่าอยู่ไหมเนาะนี่เนาะ
เออมันเปื้อนมากเลย
ย่าอยู่บ้านไหมเนาะ หรือว่าย่าไป ตกปลาเนาะ ไม้ปู่ ตัดไว้หน้าหนาว เอ้าปู่กับย่าไม่อยู่อันเบิร์ด อ๋ออยู่เห็นรถอยู่นั่นไง อันนี้บ้านย่า อู้ปู่ทำไอ้นี่เสร็จแล้ว ไอ้บ้านไอ้นั่นน่ะ บ้านบาร์บีคิวปู่ทำเสร็จแล้ว
ย่าครับ
อะไร
นั่นรถ นั่นวนวัวเรานี่นะ
เออก็นั่นบนวัวแล้วไป
วนวัวเหรอวนวัวหำวนหาวัวเหรอวนหำ ขอไปเช็ดนิดหน่อยได้ไหม
ดูปู่
เออตอนนี้หลุดเปียกแล้ว
ปู่ตัดไม้มาไว้เยอะแยะเลย ทำฟืน อันนี้ปู่จะทำถนนใหม่แล้วนะ นึกว่าอะไร อันนั้นฟืนของปู่นั่นนะ ทางนั้นฟืนของปู่ เดี๋ยวปีนี้เราจะปลูกมันฝรั่งตรงนี้เพิ่มอีก นี่ปลูกมันฝรั่งที่เราปลูกมันฝรั่งปลูกตรงนี้ อันนี้บ้านปลูก เอ้า ย่าไม่อยู่หรอ
ได้บอกว่าไม่อยากไปอ่ะ
รถเก่า รถเก่าย่าไปไหนอ่ะ มีแต่รถใหม่ไปดูซิย่าอยู่บ้านไหมเนาะ โอ้ เอาย่างผิดทางมันเป็นขี้ตมด้วยนี่ อันแบบไปเดินตรงถนนมานี่ เอารถเอาล้อคันแดงไปบ่ นี่ต้นดอกไฮเดรนเยีย สีขาวเนี่ย โอ้ย่าอยู่อันเบิร์ต อันเบิร์ต ย่าอยู่ ย่าอยู่ เฮ้เฮ้ เฮ้มิลา อันเบิร์ตเข้ามา
Vem var det som kom, Mira? Va?
มิลา อยู่มิลา เฮ้มิลา
Borta hans bil. No, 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 no. Inte låta så där.
ไหนไหนไหน
Hej Albert. <laughs> Mira blir glad när du kommer.
<laughs>
Va?
เอาถอดรองเท้า
Vad gör du?
เก้าอี้
Oh, var det kallt?
Och läser du?
No, jag läser lite landtidningar. Ska du komma och titta här? Ska vi se om du hittar den här. Där är det. Jävla posten. Kom.
Va? Jag går.
Kom hit, ska vi se.
Ja.
Ser du här?
ซื้อบ้ามา
Bara, oj då, tack. Wow, höstfärg. <laughs>
Ja, det är fint.
Ja, det var fin färg.
Kolla, jag vill äta glass.
Ja, den isglass heter det. Det är en mammut. Hör du här? Titta här. Var är skuggan till den
Ja.
där? Var är skuggan till den där då?
Ja. Jag går till dig.
Jo, den går till den där. Var hittar du den skuggan? Jaha, nå den.
Den som vi båda det.
Jaha, nå. Den då.
Den måste vi.
Ja.
Det gick bra. Nå, där har du en till. Du kunde ju alltid.
มาดูต้นพริก เอาให้ย่ามา
Ja, det är mycket små.
โอ้ พี่สมอ
Ja.
เอามาคือบ่ใหญ่
Vi måste hitta äpplet.
มันคืออัน
Jag hittar ett äpple. Men hur ska vi gå?
หน่วยน้อยๆก็
Då måste man gå så här.
แดงบัดนี้
Vi börjar här. Härifrån börjar. Då går man här.
มันอีเซา
Var ska vi gå se?
นะ
Vi går upp.
Ja. Vi går upp.
มันคือแดง
Och så kanske vi måste gå dit.
เอาให้ย่ามา เราก็อัน
Så, så. Och så fortsätt.
แล้วก็หดแต่น้ำเนาะ เราบ่ได้ใส่ปุ๋ย
Hit och dit och dit och dit. Tror du att du kommer rätt? Ska se nu.
มันสิใหญ่ให้ เราบ่นี่นะ
Jo, du kan fortsätta den vägen. Nej, det kan du inte. Jag måste. Jag tror vi fastnar.
Och
Jag tror vi fastnar. Vi försöker ditåt.
För det här på så kan fina under och gå ut.
Men vi måste kanske gå åt annat håll. Vi måste kanske gå hitåt. Här. Här går vi så, så, så.
Och
Kanske så. Och så.
alltså så, så.
Och så måste vi kanske dit. Och det här var nog svårt. Nu måste vi se här.
Och
Du måste gå längre bort. Dit.
nej, inte och sen
Jo, den vägen kan man gå. Just så. Titta. Då fortsätter du där. Så,
där och där och
så. Nej, inte ner. Upp, upp, upp. Och så. Nu måste vi titta här. Så går du ner.
och sen
Inte där. Dit.
dit
Dit. Och så där.
låg
Upp, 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 upp.
och
Oj, oj, jag tror vi kommer rätt. Vi ska se. Där ska vi stanna. Vi måste gå hit. Och så där.
och sen
Jo, nu kanske du kommer rätt. Ja.
Jaha.
jag äter äpple.
Ja, bra. Ja, nu fick den äta äpplet.
Njam, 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 njam.
<laughs> Hela äpplet. Ja, det gick bra.
Ja.
Ja.
Det här.
Där då. Då måste vi hitta fel. Ser du någonting som är galet här? Jämfört där och där.
Inte här.
Ja.
Är fel.
Där finns inte den där pinnen. Då måste du sätta ett.
Nej, här.
Inte här.
Inte här.
Och har inte här.
Och inte den.
Ja.
Den finns inte.
Och inte den och inte den.
Nej, men då måste du sätta. Här är den. Vi markerar så här.
Och inte den till.
Ja.
Nej, vi sätter så här kryss. Där fick vi en. Var var det mer? Där andra. Du hittar ju alla. Vad var det mer du hittade? Där fanns det också en.
Nej, inte här, här.
Nej. Och där hade du en. Den såg du. Titta. Kryssa dit. Sätt det
Och
där. Titta. Den där röda fläcken. Där. Du sa att den finns inte här.
Nej, den här.
Där måste du sätta ett kryss.
Fick här.
Kan du sätta ett kryss där?
Jag kommer in.
Jo, så bra. Och sen var det den där pricken där.
Ja.
Den var inte heller. Oho. Och så var den där. Ser du det?
Ja.
Hur många har vi fått nu? 1, 2, 3, 4, 5.
6.
Och här fanns det en prick bort.
Ja, borta.
7. Finns det någon annanstans? Jo, där en till. 8.
Ja. 8.
8. Och sen måste vi hitta 2 till. Var kan de vara? Titta här på den där.
Lilla kolla här, lite här, det här, det här.
Jag ser en grej. Ser du den där?
Det där.
Ja, den finns inte där. Hur många har vi hittat?
Det här.
Åh, där var det också. Va? Ser du det? Just, nu sätt hit den krysset istället.
Ja.
Där. Vi måste räkna om vi har fått 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Men det är en till måste vi hitta. Oh, det är alltid svårt det där sista.
10.
Ja, var hittar vi den 10:e? Nej, jag tror inte vi hittar det där. 1, 2, 3, 4. Det måste vara en till någonstans.
Det här. Så här. Det kolla. Kolla.
Ah.
Ja.
Där.
Nej, det här.
Där. Så, nu har du hittat alla 10.
Nej, 10 här.
10:e, just det.
Det är så här.
Det var den där mörka. Ser du det?
Nej, det är så här.
Mm. Ja, bra. Det gick bra. Nu vad har vi mer att tänka på? Ingenting. Den där hade jag löst. Det är svårt. Det här är för svårt.
Här så var.
โอเค แค่นี้แหละทุกคน พาอันเบิร์ตมาเล่นกับย่า เล่นเกม
Vi läser det här.
ต้นหนูปีก็ให้ย่ามารอดมาถมเจ้าของ ตายเบิด พอถือกัน โอ้คิ้ว
Ja, du gör så också.
บ่ได้กันไหม
Ja, det kan du göra.
คิ้วปันปิงรถเดี๋ยวเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนสิกัน
Du tycker om sånt där?
คิ้วเขียนไหม
Ja.
คิ้วบ่เท่ากัน โอเค แค่นี้แหละทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม บ๊ายบาย See you next video. Hello.